ยายนางได้อะไร ได้อาหารใช่ไหม <laughs> เขาไม่ให้ทานในเครื่องบิน ช่วงโรคระบาด <laughs> ไปนั่นยางน้ำก้นเขานั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ น้ำก้นคนกระเป๋าแดงนั่นล่ะ ยกดิ <laughs> เป็นไงคะ
สบาย
สบาย
ขึ้นไปอีกแล้วมันก็มีอีกชั้นหนึ่งอีก
อืม
ขึ้นไปน่ะมันก็มีอีกชั้นหนึ่งขึ้นคือพื้นโลกอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
เจ๊
เออผู้เดียวอย่างคักเลย มันเป็นพื้นแบบว่าคือคือ
ระวัง ระวัง อืม
จากชั้นข้างล่างมาอีกชั้นหนึ่งก็เป็นผิวคือผิวโลกอีกชั้นหนึ่งอะ
อืม <laughs> ได้อาหารมากิน มากินพร้อมนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าบนเครื่องบินน่ะ เขาจะบ่ให้ทานอาหาร บัดนี้แต่ว่าสายการบินนี่เพิ่นจะมีอาหารให้ตอนเราลงเครื่องเนาะ พอดีละเอียดเราถ่ากินถ่าพี่อ้ายมารับเนาะ ถ่าพี่อ้ายมารับ เจ้านาง <laughs> เจ้านางสบายมาก เดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสสิพาพวกแม่ใหญ่เนิร์ด พวกลุงที่อยู่สารคามน่ะ พวกลุงนายพวก พาเขาขึ้นเครื่องเนาะ <laughs> ลองเบิ่งรอรับกระเป๋า พี่สาวต้องเข็นรถนะจ๊ะเนาะต้องเข็นรถเพราะว่าตัวช่วยตัวช่วยพยุงในการเดิน
ไปได้มาทางไหน
<laughs> คนอาสาเข็น
ด้วย
คนอาสาเข็นรถเข็น ตัวช่วยพยุงในการเดินนะคะเนาะ เพราะว่าเวลาย่างต้องใส่ใส่ใส่รถเข็นพยุงมันย่างคล่องกว่าเก่ามันบ่เหี้ย
ขาตัวขา เออ
มันย่างคล่องกว่าเก่าพุ่นถ้าไปนั่งทางพุ่นก็ได้มั้งเพราะว่าเดี๋ยวบอกพี่ไอมารับเอ่อทางออกที่เก้าเพราะว่าถ้าจะได้วนวนออกไปพุ่นเลยกลับบ้านไปเลย
เออ
เนาะ อันนี้รอพี่เขยมารับนะคะเนาะรอพี่เขยมารับอยู่ ช่วงนี้เพิ่นเปิดให้ใส่แค่สองประตู สำหรับชั้นสี่กับทางออกที่สองกับที่เก้านี่ได้เอียทางออกที่เก้า เดี๋ยวเฮานั่งแถวนี้ก็ได้
โอ้ยมารับทำไมไม่มาเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังถ่าพี่เขยมารับอยู่นะจ๊ะเนาะ ไก่มาละมั้งไก่ฮอดละมั้งแล้วออกมาไปเอี่ย
ออกมาแล้ว
บางจะโทรไปอ่ะ
เออออกมาแล้ว
รถติดไหมฝนตกไหมน้ำท่วมไหม
ไม่ได้ถาม
สัมภาษณ์ยายนางก่อนเป็นไงเครื่องบินมันคือจังมันบาแลนบ่
เออบ่แล่นจักเทื่อคือได้ฮอด เดี๋ยวยามใดก็คือเก่าคือเก่าอยู่แต่หม้องเก่าเก่าโอ้
<laughs> เครื่องบินมาไปใส่
ครั้งแรกในชีวิตว่าแต่สิบ่ได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินชาตินี้เออ
<laughs> ได้ขึ้นเครื่อง
ว่าแต่ว่าบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นไอ้ได้ขึ้นก่อนหมู่
ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินได้ขึ้นก้อนหมู่ได้ขึ้นแล้วเครื่องบินบัดนี้ดิ
<chuckles> เออ เออได้ขึ้นก่อนพี่ก่อนน้องหมดเพิ่นเออได้ขึ้นบัดนี้
เอ อ ลองเบิงลองเบิงครั้งแรกในชีวิต
เออ
เออเดี๋ยวจักหน่อยไปเมืองนอกได้บัดนี้
คือมีอันคือมี เออคือมีพื้นดินอีกพื้นหนึ่งพื้นโลกเนาะ
เออก็มีพุ่นเลย
มันสิมีคือภูเขาคือตรงหน้าทางเรียบทางบ่เรียบ
เออมันเป็นก้อนเมฆขึ้นมามันก็สิเป็นสั้นๆแม่นบ่
เออก้อนเมฆอะ เออเป็นคือป่าเป็นคือเขาเป็นคือท้องนาเรียบเรียบไปจังซี้คือไปเป็นพื้นโลกอีกพื้นหนึ่ง เออ นี่ละเขาว่าอันสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเออน่าสิมีอยู่จริงว่ะ
เบิ่ง เออนั่นแหละมีอยู่จริงอะแหละ
อันนี้มันเออมีอยู่จริงอีหลี
บัดนี้ไปเมืองนอกเด้อบัดทีนี้ได้ขึ้นนี่ถ้าได้ขึ้นแล้วมันสิได้ขึ้นอีกเด้บ่แม่นสิได้ไปเมืองนอกติบัดนี้
เออ เออ โอ้ย กล้าไปบ่เนาะเมืองนอกบ่ได้ไป อันนี้นั่งคราวเดียวหนึ่ง
<laughs> เมืองนอกสิกล้าไปบ่น้อว่าซั่นว่า
เออ
<laughs> พี่สาวว่าเมืองนอกสิกล้าไปบ่น้อว่าซั่นว่า
บ่กล้าไปดอกนั่งโดนโพด
เออ เออขอให้ได้ไปเมืองนอกเด้อบัดนี้จักแล้วหาได้ไปเที่ยวหาได้ไปเที่ยวจักเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะหาได้ไปเที่ยวจักเทื่อหนึ่ง
อาไปว่าแม่นใกล้ๆฝรั่งเศสนั่งเครื่องเป็น
ฝรั่งเศสนั่งเครื่องสิบสองสิบสามชั่วโมงพุ่นแหละถ้าบินตรงอ่ะสิบสองชั่วโมง
อ๋อ มันคือรับได้สองคืน
เออ เอ้ยตื่นกินข้าวเบิดมื้อล่ะ
อืม
ให้เบิดช่วงโรคระบาดก่อนมันจังไปไสมันจังแบบ มันจังคล่องโตอันนี้โรคระบาดมันยาก
อืม
โรคระบาดมันยากเนาะถ้ามีโอกาสก็บ่แน่ดอกว่าในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าก็สิ
อืม
เดี๋ยวอาจสิถ้าในอนาคตข้างหน้าบ่แน่สิพา ญาติพี่น้องพวกพี่สาวพี่ชายที่อยู่สารคามมาขึ้นเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ได้เว้านำเขาแน่ว่าติ
เออพอได้เว้านำเขาแน่ว่าได้ขึ้นแล้วเครื่องบิน
อ่ะกูก็ได้ขึ้นได้ล่ะเครื่องบินนะติ
<laughs> พอได้เว้านำเขาแน่ว่าได้ขึ้นแล้วเครื่องบินแต่ว่าต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะเพราะว่าทั้งพี่สาวพี่เขยลูกหลานนั่นอยู่สารคามนั่นแต่ค่าเครื่องก็หมื่นกว่าแล้วเนาะเพื่อสิมาฮอดกรุงเทพ นั่งเครื่องมาขากลับนั่งรถตู้เอาเนาะ <laughs> เอาแค่ได้ขึ้นมา
ขา ขากลับ
เอาแค่ได้รู้รสชาติการขึ้นเครื่องบินก็พอ
ขากลับนั่งรถตู้เหมาลำว่าติ
เออเพราะว่าถ้ามาเบิดครอบครัวยาอ่าพี่น้องพี่น้องพี่เขยพี่สาวหลานนั่นก็สิโอ้ หมื่นสองหมื่นพุ่นละประมาณนั้นพุ่นละเฉพาะค่าเครื่องบินจากสารคามมากรุงเทพเนาะ ก็รอให้มีโอกาสก่อนเดี๋ยว Aodzey on Tour ก็ อาจสิพามาก็บ่แม่นอาจสิมามาดอกแต่ว่าตั้งใจไว้อยู่ถ้าเกิดว่า เจ้าของพอสิ มีแบบกำลังเนาะมีกำลังก็ สิพาเขาเจ้ามาลองขึ้นเบิ่งจักเทื่อหนึ่งให้เขาเจ้าได้รู้ว่าเออขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต ชีวิตหนึ่งเนาะได้ขึ้นเครื่องบินก็สิเว้ากับเขารู้เรื่องแม่นบ่เอื้อย
แม่น
เว้ากับเขารู้เรื่องแล้วแม่นบ่ว่าที่นี่
ได้ฮู้ว่าที่มีชั้นฟ้ามีชั้นดินว่าสิว่าสิฮู้อยู่
<laughs> เว้ากับเขารู้เรื่องแล้วแม่นบ่เครื่องบินเป็นใด
เออเครื่องบินเป็นจั่งใดฮู้เกินไป
<laughs> เออ รู้แล้วเออนั่นแหละ
มันสวยงาม
สำหรับมื้อนี้ Aodzey on Tour ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพี่เขยก็คงสิมารับแล้วบ้านเฮาอยู่บ่ไกลใครเด้นี่เฮาลงสุวรรณภูมิเอื้อย
บ่ไกลบ่
ถ้าเฮาลงดอนเมืองนี่โอ้ไกลเลย
สถานีอยู่ไสว่าว่ามาดู
เพราะว่าจวงลงสุวรรณภูมินะจ๊ะเนาะบ้านอยู่สวนหลวงก็ประมาณ สามสิบนาทีก็ฮอดแล้วนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอื้อยบ๊ายบายนะ <laughs> มืดมืด